13 ปีได้แล้วมั้งครับที่ Minecraft ได้เปิดตัวให้พวกเราได้เล่นกัน และผมก็เชื่อว่าเกมเมอร์หลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินชื่อเกมนี้ หรือไม่ก็น่าจะเคยเล่นเกมนี้กันมาไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งไม่นานมานี้นะครับ Minecraft ก็เพิ่งปล่อย teaser แรกของ A Minecraft Movie มานะครับ
Who are you?
I am John C.
ไอ้นี้ไม่น่าใช่นะ แล้วก็อีกอย่าง มีมแม่งโคตรเก่า คุณผู้ชมจำครั้งแรกของ Minecraft ได้ไหมครับ ผมหมายถึงบ้านหลังแรกที่คุณสร้าง หมาตัวแรกที่คุณเลี้ยงและตั้งชื่อให้ mod ตัวแรกที่คุณลง เซิร์ฟเวอร์แรกที่คุณเข้าไปเล่น แล้วก็อะไรอีกล่ะ ใช่ครับ map ถ้าพูดถึง map ใน Minecraft นะครับ หลายคนก็น่าจะมีภาพแบบนี้ แบบนี้ หรือไม่ก็แบบนี้ และจะมีสักกี่คนครับที่เวลาพูดถึง map ใน Minecraft จะนึกถึงแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมได้ทำการรวม map ในตำนานจากเกม Minecraft ที่ผู้เล่นยุคโบราณต้องร้องอ๋อกันอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าได้เห็น map พวกนี้นะฮะ จะมี map อะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ถ้าพูดถึง map ในตำนานนะครับ list แรกที่จะขึ้นมาในหัวของทุกคน ก็น่าจะเป็นเจ้า map แบบนี้แหละครับ กับ The Temple of Notch โดยถ้าพูดถึง map นี้นะครับ หลายคนก็น่าจะนึกถึงหน้าของชายคนหนึ่งที่ถูกแกะสลักอยู่บนภูเขา ซึ่งชายคนนี้นะครับคือมาคัสเพอร์สัน หรือ Notch ผู้สร้างเกม Minecraft และผู้ให้กำเนิดบริษัทโมแจง โดยวิธีการเล่น map นี้ก็ไม่ยากครับ ทุกคนเห็นบ่อน้ำตรงหน้าไหมครับ ให้ทุกคนทำการโยนทองในตัวลงไปในบ่อน้ำนี้ครับ และหลังจากนั้นประตูวิหารก็จะเปิด โคตรเจ๋ง พอเราเดินเข้าไปในประตูนะครับ เราก็จะพบกับ Notch ถ้า Notch ขยิบตาให้เรานะครับ แปลว่าคุณโชคดีครับ เพราะว่าหลังจากนั้นก็จะมีทองและเพชรตกลงมาจากบนฟ้า แต่ถ้า Notch ร้องไห้แล้วก็ เบื่อไหมครับ กับการเอาชีวิตรอดใน Minecraft สุดแสนจะง่ายดายและธรรมดา เบื่อไหมครับ กับการตัดไม้หลายๆต้นในระยะเวลาอันสั้น ใช่ผมรู้ว่าคุณเบื่อ แต่ไม่เป็นไร เพราะเรามี Sky Block สุดยอดแมปเอาชีวิตรอดที่จะพาคุณไปอยู่บนเกาะ ไม่ใช่เกาะกลางทะเล แต่เป็นเกาะลอยฟ้า ที่นี่คุณไม่จำเป็นต้องตามตัดต้นไม้หลายๆต้น เพราะมันมีแค่ต้นเดียว โลกที่คุณต้องผลิตหินใช้เอง คุณต้องใช้เวลาเล่นแบบนี้ มากกว่าเล่น Minecraft ปกติซะอีก แต่ว่าแลกมากับความแปลกใหม่ ที่คุณไม่สามารถหาได้ใน
น่าเบื่อ หนูเบื่อการเอาชีวิตรอดแล้วอ่ะ หนูอยากจะเล่นแบบที่มันตื่นเต้นหน่อยอ่ะ
น่าเบื่อ จะทำไงได้ก็แมปสมัยก่อนมันมีแค่เนี้ย
แบบที่เล่นแล้วมันลุ้นๆหน่อยอ่ะ หาได้ยัง
เย้ยแป๊บนึงเดี๋ยวหาให้ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว อยากได้แบบตื่นเต้นใช่ไหม งั้น ต้องเจอ map นี้ The Dropper หนึ่งใน map ในตำนานที่มีวิธีการเล่นสุดแสนจะง่ายได้เพียงแค่กระโดดและผ่านด่านโอ้แค่นี้เองจะไปยากอะไรวะแค่กระโดดแล้วก็ผ่านด่านใครๆก็ทำได้ การที่คุณจะผ่านแต่ละด่านได้ล้วนอยู่ที่ความสามารถของคุณทั้งนั้นและในแต่ละด่านจะมีความยากง่ายไม่เหมือนกัน
ยากง่ายไม่เหมือนกันบ้าอะไรเราแม่งยากทุกด่านเลย
ก็จะเพิ่งมาขัดสิ map มันยากขนาดนี้ใครจะไปเล่นผ่านวะฮะ มันก็ต้องมีบ้างแหละพอเลยพอเลยแบบนี้ไม่เล่นแล้วพอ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 ไม่เล่นแล้วไม่เล่นไม่เล่นอะไรวะไปหา
เอา
map ดีๆมาเลยนะ โอ้ มันจะมี map อะไรอีกไม่รู้แหละไปหามาโอเค อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วไหนวะฮะ อ๋อ กูอยู่ที่ไหนเนี่ย Sky Grid map เอาชีวิตรอดที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครอยากเหมือน map ที่คุณต้องกระโดดและขุด แล้วก็ตาย ถ้า Skyblock ไม่ตอบโจทย์คุณ ก็ลองเปลี่ยนมาเล่น Sky Grid ดู ฮะฮะฮะ แค่นี้เหรอ เออใช่ เอาแต่ไม่พูดอะไรมากกว่านี้แล้วเหรอ ไม่อะทำไมอะก็มันไม่มีอะไรให้พูดแล้วอะเอ้าก็อธิบายให้มันน่าสนใจกว่านี้หน่อยสิ ก็จะอธิบายอะไรอีกอะมันมีแค่เนี้ยไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง แต่อย่างน้อยก็ยังน่าเล่นกว่า Dropper แล้วกันเออ ถ้างั้น Dropper รับจบ